สวัสดีครับเชฟโจครับ มาทำมัทฉะครัมเบิลชีสเค้กกันครับ ชีสเค้กเนื้อนุ่มๆ ทานคู่กับมัทฉะครัมเบิลกรอบๆหอมเนย สูตรนี้เชฟใช้มาการีนสูตรกลิ่นเนยสดตราเซสโกและแป้งอเนกประสงค์ตราใบไม้ทอง เคล็ดลับความอร่อยตัวช่วยลดต้นทุนทำได้หลากหลายเมนู เตรียมของเสร็จแล้วไปเริ่มลงมือทำกันเลย เตรียมส่วนของมัทฉะครัมเบิลกันก่อน มาการีนสูตรกลิ่นเนยสดตราเซสโกไม่มีไขมันทรานส์ตัวนี้เขาจะกลิ่นหอมเนย สามารถใช้แทนเนยสดได้ ตามด้วยน้ำตาล แป้งอเนกประสงค์ตราใบไม้ทอง แป้งคุณภาพดี เนื้อบางเบา ร่อนง่ายทำได้หลากหลายเมนู ร่อนรวมกับผงมัทฉะไปเลยครับ เปิดเครื่องตีความเร็วต่ำ ตีผสมให้พอเข้ากัน ใช้เวลาประมาณ 1-2 นาที เราจะได้ครัมเบิลที่มีลักษณะเนื้อเหมือนทรายเปียกๆแบบนี้ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมัทฉะกับเนยมาก เราจะแบ่งมัทฉะครัมเบิลเป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ทำฐาน อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ตกแต่งหน้าตาด้านบน วันนี้เชฟใช้เป็นพิมพ์ขนาด 1 ปอนด์แบบถอดก้นได้ รองด้วยแผ่นรองอบให้เรียบร้อย ชั้นล่างเนี่ยจะตักครัมเบิลประมาณ 250 กรัม นำเข้าอบที่ไฟ 180 องศา ใช้เวลาประมาณ 35-40 นาที เกลี่ยให้พอสม่ำเสมอนะครับ ไม่ต้องกดให้แน่น เราจะอบส่วนของฐานให้สุกก่อน แล้วเราค่อยทำส่วนของชีสเค้กกัน ตอนนี้ครัมเบิลของเราก็สุกดีแล้ว กลิ่นหอมเนยกับมัทฉะมาก พักให้หายร้อนก่อนนำไปใช้งานนะ ระหว่างนี้เราก็มาทำส่วนของชีสเค้กกัน พักครีมชีสไว้ที่อุณหภูมิห้องให้เขานิ่มก่อน จากนั้นตีผสมกับน้ำตาล ใช้ความเร็วกลางนะครับ ตามด้วยผงมัทฉะ ตีผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ต้องระวังอย่าให้มันเป็นเม็ดเป็นก้อนนะ สามารถปิดเครื่องและปาดอ่างก่อนได้นะ ถ้าเกิดว่าครีมชีสติดขอบโถมากเกินไป ไข่1ฟอง ตีผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนนี้ก็สามารถเปิดเป็นความเร็วกลางได้แล้ว ปิดเครื่อง ใช้ไม้พาย ปาดอ่างซะหน่อย สามารถปาดได้บ่อยๆนะครับ ชีสเค้กของเราเนี่ยจะได้เนื้อเนียนละเอียดไม่เป็นเม็ดเป็นก้อน เปิดความเร็วกลาง ค่อยๆทยอยใส่วิปครีมจนหมด วันนี้เชฟใช้เป็นวิปครีมแบบ dairy นะ ชีสเค้กที่ได้เนี่ยจะมีความกลมกล่อมมากกว่า ตามด้วยส่วนผสมสุดท้าย แป้งอเนกประสงค์ตราใบไม้ทอง คนผสมให้เข้ากัน หรือใช้เครื่องตีก็ได้ครับ แป้งตัวนี้เนี่ยเขาผสมค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่าเขามีเนื้อที่ค่อนข้างบางเบาแล้วก็ละเอียด สูตรนี้ไม่ต้องกรองก่อนนำไปอบนะ เพราะว่าเราได้ batter ชีสเค้กที่เนียนละเอียดอยู่แล้ว เทใส่พิมพ์ขนาด 1 ปอนด์ที่รองด้วยครัมเบิลที่เราอบจนสุกแล้ว จะได้ 1 พิมพ์พอดี เกลี่ยหน้าให้สม่ำเสมอ เราจะนำเข้าอบเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกเนี่ยเราจะอบด้วยไฟ 180 องศา ใช้เวลาประมาณ 10 นาที ให้หน้ามันตึงๆก่อน แล้วเราค่อยนำมาแต่งหน้าด้วยครัมเบิลกัน ครัมเบิลที่เหลือนั่นแหละก็คือเก็บเข้าตู้เย็นรอไว้เลย อบแบบไม่ต้องเปิดพัดลมนะ ผ่านไป 10 นาที ชีสเค้กของเราเนี่ยก็หน้าตึงๆ เราก็โรยครัมเบิลที่เหลือได้เลย ครัมเบิลส่วนนี้ก็เก็บเข้าตู้เย็นรอไว้ก่อนนะ จากนั้นก็นำเข้าอบรอบที่ 2 ใช้ไฟเท่าเดิมครับผม 180 องศา ไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ชีสเค้กกับครัมเบิลของเราก็จะสุกพอดี ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากๆ พักให้หายร้อน จากนั้นก็เก็บเข้าตู้เย็นประมาณ 3-4 ชั่วโมง ให้เขาเซ็ตตัวดีก่อน แล้วเราค่อยมาแกะออกจากพิมพ์กัน ตัวนี้เป็นพิมพ์แบบถอดก้นนะ แกะกระดาษรองอบด้านข้างออก แล้วก็ใช้มีดค่อยๆแซะกระดาษรองอบที่อยู่ข้างใต้ออกด้วย ย้ายลงเค้กบอร์ดขนาด 1 ปอนด์เดี๋ยวเรามาตัดชิมด้านในกัน ตัดขนาดตามต้องการได้เลย เค้กก้อนนี้เนี่ยเดี๋ยวเชฟจะแบ่งออกเป็น 6 ชิ้น มัทฉะครัมเบิลเนี่ยหอมเนยมากๆ เข้ากับชีสเค้กสุดๆ สาเหตุที่ได้กลิ่นหอมน่ารับประทานขนาดนี้ เพราะว่าเชฟใช้มาการีนสูตรกลิ่นเนยสดตราเซสโกไม่มีไขมันทรานส์ กลิ่นหอมเนยสามารถใช้แทนเนยสดได้จริงๆ เมนูไหนก็อร่อยลงตัว สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบ Bakery และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปถ้าทำแล้วอย่าลืมส่งกลับมาให้เชฟชมบ้างนะครับ